รีวิวรอบคันยันดีลพิเศษกับ New Haval H6 HEV บอกก่อนเลยว่าคันนี้ดีไซน์สวยมาก ๆ กระจังหน้า Star Matic Front Grille บอกเลยว่าสวยจริง ๆ ครับ ด้านท้ายจะมาพร้อมไฟ LED ที่ออกแบบเรียงเป็นแนวยาว ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ระยะต่ำสุดถึงพื้นอยู่ที่ 175 มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ติดตั้งมาให้ ถัดมาที่ภายในแบบโทนสีดำเทา ตกแต่งด้วยวัสดุสี rose gold ให้อารมณ์เรียบหรู มาพร้อมจอแสดงผลข้อมูลขับขี่ 10 นิ้ว และจอสัมผัส 12.3 นิ้ว เพิ่มความสุขสบายด้วยหลังคา panoramic sunroof แบบไฟฟ้า มองเห็นวิวภายนอกได้แบบ 360 องศา แถมขุมพลังคันนี้ไม่ธรรมดา เพราะมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 243 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch ขับเคลื่อนล้อหน้า
สำหรับใครที่สนใจ New Haval H6 HEV ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษ Ultra Deal รวมมูลค่ากว่า 355,000 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เพราะคุณจะได้ทั้งดอกเบี้ยพิเศษ 0%ส่วนลดเงินสดมูลค่า 100,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1
ฟรีแพ็กเกจ GUSI บริการบำรุงรักษานาน 5 ปี
และอื่นๆอีกเพียบ ระยะเวลาโปรโมชั่น 1 พฤศจิกายน 2566 ถึง 11 ธันวาคม 2566 ข้อเสนอเดียวกันกับ Motor Expo เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด หากสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยครับ